นี่ผมผมลองลองกลับไปค้นดูนะอาจารย์ว่าเอส
ครับ
เอ็ม อี เนี่ยมักจะกลายเป็นเอ่อของเล่นให้กับหน่วยงานราชการเนี่ยอ้างในการที่จะตั้งวงเงินไปช่วยเหลืออย่างที่คุณสุรชัยฝากบอกไว้เนี่ยคุณหลอกดาวอีกแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ตั้งแต่ต้นปีนะมีกองทุนพัฒนา เอส เอ็ม อี ตามแนวทางประชารัฐเนี่ยนะ สองหมื่น ล้านนะอาจารย์
ครับ
ดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปลอดดอกปลอดเงินต้นสามปีระยะเวลาการจ่ายคืนเจ็ดปีนั่นก้อนหนึ่ง
อืมอืม ครับ
แล้วก็มีอีกก้อนหนึ่งโครงการต่อเติมเสริมพลัง เอส เอ็ม อี สามแสนแปดหมื่น ล้านบาท
อืมครับ
นะครับ เอ่อซึ่งไปค่อมอยู่กับบสยจะค้ำค้ำหนี้ด้วย หกหมื่น ล้าน transform loan เครื่องจักรจากออมสิน ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ให้แบงก์ไปปล่อยกู้ต่อกับ เอส เอ็ม อี สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับระยะเวลาจ่ายคืนเจ็ดปีต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของสินเชื่อยกระดับเศรษฐกิจชุมชนโดยธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมอีก
อืม
สองหมื่น ล้านโครงการสินเชื่อ เอส เอ็ม อี ประชารัฐสร้างไทยผมว่าคนลืมๆไปแล้วล่ะเพราะว่าออกมากันเยอะเหลือเกินแต่ไม่เคยมีการมอนิเตอร์ไม่เคย evaluate นะครับ
อืม ครับ อืม
ตรงนี้อีกอีกเอ่อ สี่หมื่น กว่าล้านสินเชื่อกรุงไทย เอส เอ็ม อี อีก หกหมื่น ล้านนะครับเบ็ดเสร็จเนี่ยกับ soft loan ก็อ้างว่าจะเอามาช่วย
อืม
เอส เอ็ม อี อีกห้าแสนล้านเบ็ดเสร็จเนี่ยมันเฉียดหลักหนึ่งล้านล้านบาทนั่นนะครับ
เอส เอ็มอี ครับ อืมอืมอืม
แล้วแล้วเอส เอ็ม อี ทำไมยังเข้าไม่ถึงเออตรงนี้งงนะครับเพราะ
ครับ
เอส เอ็ม อี เนี่ยก็ก็อยากจะได้เงินนะครับแล้วก็
ครับ
พวก banker ก็มักจะอ้างโอ้ย เอส เอ็ม อี เนี่ยนะเป็นกระดูกสันหลังของระบบเศรษฐกิจนะ
อืมอืม
เอ่อมีผู้ประกอบการรวมๆตามสถิติที่ที่ banker เขาอ้างกันอาจารย์สามล้านรายทำยอดขาย
ครับ ครับ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี หรือประมาณ หกจุดสี่ ล้านล้านบาทแล้วว่าจ้างแรงงานประมาณ
อืม
สิบสี่ ล้านคนหรือคิดเป็น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของแรงงานทั้งระบบแต่ขอโทษทำไมจะปล่อยให้ เอส เอ็ม อี แห้งตายถ้าบอกว่าเขาสำคัญมันเหมือนกับว่าบ้านเมืองนี้เนี่ยอ้างชาวนาว่าเป็นกระดูกสันหลังของของประเทศอ้าง
ครับ ถูกครับ
เอสเอ็ม
อืม
อี ว่าเป็นกระดูกสันหลังของระบบเศรษฐกิจแต่ทั้งกระดูกสันหลังของประเทศกับระบบเศรษฐกิจเนี่ยมันกำลังผุกร่อน
ครับ เลี่ยงหมดอืม ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นอย่าให้ใครมาอ้างกับเราแบบนี้
ครับเหมือนกันพี่บ๊วยก็
นะฮะ
ดูอย่างชาวนาสิครับนะครับ
ครับ
เขาเรียกว่าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับข้าวเนี่ยที่เหนือกว่าชาวนาขึ้นไปหนึ่งขั้นนะครับก็คือตั้งแต่โรงสีขึ้นไปอะครับรวยหมดเลยเห็นไหม
เออ ครับ เออ ครับเออ
ครับแต่ชาวนาจนอยู่คนเดียวเออ
ใช่ใช่
ผมก็ไม่เข้าใจแล้วก็ไอ้นโยบายต่างๆที่รัฐบาลหามาเนี่ยนะครับหามาเพื่อให้โรงสี
ครับ เออ
above above ขึ้นไปโรงสีและและอะไรที่มัน above เนี่ยนะครับ
เออ ครับ เออ
แต่ว่าก็ไม่ได้ช่วยชาวนาไม่ได้ช่วยอะไรจริงจังเลยนะครับจะสังเกตเห็นว่าการจำนำข้าวก็ดีอะไรก็ดีที่มันเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยปัญหามันก็ไปอยู่ที่
ครับ ครับ เออ
โรงสีเป็นหลักเห็นไหมครับไปเวียนข้าวไปนู่นไปนี่ไปผลสุดท้ายสิ่งที่ไปตกอยู่กับชาวนาเนี่ยก็ไม่ไม่ไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย
ครับ ครับ เออ ครับ เออเหลือแต่เศษเงินกระเด็นไปไปให้ชาวนา
นะครับเพราะฉะนั้นท่าน ใช่ครับใช่ท่านก็ยังจนจนอยู่เหมือนเดิมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ควรจะเป็นระบบ
ครับ
partnership ที่กระจายความมั่งคั่ง
เออ ครับ
ระหว่างระหว่างผู้ประกอบการและผู้ที่เป็นชาวนาในในเบื้องต้นเนี่ยนะครับผู้ประกอบการที่ทำเกษตรในในขั้นต้นเนี่ยนะครับให้เขาได้
ครับ เออ ครับ
ส่วนตอบผลตอบแทนที่เป็นกอบเป็นกำมากกว่านี้นะครับให้สังเกตดูก็หลายๆธุรกิจที่เกี่ยวข้องครับ
อืม ครับ คือ เออ คือกรณี กรณีของการอ้าง อ้าง ตั้งวงเงินไปช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี เนี่ย เราอยากจะฟ้องไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ครับ
ท่านน่าจะสั่งการ ให้มีการติดตามตรวจสอบประเมินผลไอ้โครงการทั้งหลายที่ที่เกี่ยวพันอยู่กับ
อืม
เอส เอ็ม อี เนี่ยว่ามันเป็นยังไงแต่ละโครงการโครงการวงเงินเนี่ยเฉียดหนึ่งล้านล้านบาทเนี่ย
ครับ อืม
แจ้งมาให้ท่านนายกได้รับรู้หน่อยผมว่าท่านนายกน่าจะเรียกดูรายงานให้ให้หน่วยงานที่ที่อ้างทั้งธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมเอามาดูซิว่าคุณมีกี่วงเงินแล้วแต่ละวงเงินเนี่ยมีการเบิกจ่ายมีการอะไรช่วยเหลือ
อืม
เอส เอ็ม อี ได้จริงทั้งเท่าไหร่นะครับ
ครับ
สสวนั่นก็เป็นหมื่นๆล้านทำอะไรไปบ้างนะครับรายงานตรงถึงท่านนายกผมว่าท่านนายกเนี่ยต้องทุบโต๊ะสั่งการขยี้เรื่องนี้ให้เด็ดขาดเพราะไม่งั้นเนี่ยผมมองว่าผู้ประกอบการเนี่ยจะตายซะก่อนนะครับ
อืม ครับ อืม ครับใช่
แล้วก็ อ้างกันเดี๋ยวก็ตั้งวงเงินอีกห้าหมื่นแสนล้านแล้วก็ไปไม่ถึงมันไม่รู้ไปตกหล่นที่ไหนแล้วมันใครอมไปนะครับ
ครับใช่ครับ
อ่าฮะ
สังเกตดูเนี่ยมติครม.เนี่ยซึ่งควรจะเป็นอะไรที่เขาเรียกว่ามี progress report นะครับมีรายงานความคืบหน้าในแต่ละเรื่องเข้าไปแต่ปรากฏว่าไม่เคยไม่เคยเห็นในมติครม.เลยครับผมได้ตามมติครม.แทบจะทุกสัปดาห์เลยนะครับเพื่อจะดูว่ามีอะไรที่พอจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมบ้างอะไรบ้างก็จะได้มาสรุปให้ฟังนะครับ
ครับ ใช่ ครับ ไม่เคยมี ใช่ ใช่ใช่ใช่ ครับ ครับ อ่า
ไม่มีครับ
ครับ
ไม่มีไม่มีเกี่ยวกับความคืบหน้าพวกนี้ต้องไปไล่หาแล้วหามก็ไม่ได้มีแหล่งเดียวนะพี่บ๊วยเพราะว่าเวลาเขาให้เนี่ยเขาให้กระจายนะครับแล้วเวลาที่เขาสรุปเขาก็ไม่สรุปครับนะเราก็เลยไม่รู้ว่าไอ้โครงการเนี่ยที่ให้ไปเนี่ยตกลงในใช้ไปแล้วเท่าไหร่นะเหลือเท่าไหร่ติดปัญหาอะไรนู่นนี่ไปครับครับ
ใช่ เออ ครับครับ เออ ครับ เออ ใช่ ครับ เออ
ก็จะมีเล็กๆน้อยๆเนี่ยที่ผมดูจากรายงานเนี่ยนะครับก็จะมีบสยครับเขาเขาเรียกว่าเขา
ครับ ครับ อ่าฮะ
congratulate เขาเขาเขาทุบสถิติห้าเดือนค้ำหนี้ได้หนึ่งแสนล้าน
เออ ครับ อ่า
อ่าเขาบอกห้าเดือนที่ผ่านมานะครับเขาบอกว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ
ครับ
มากที่สุดเร็วสุดไวสุดเลยนะครับห้าเดือนหนึ่งแสนล้านนะครับที่ผ่านมาก็ไม่ได้ครบถ้วนเท่านี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะลุยให้แบบเขาแบบเทหมดหน้าตักเลยนะครับ
อืม ครับ อ่าฮะ ครับ เออ ครับ
แล้วก็ได้เพิ่มวงเงินค้ำประกันอีก
เออ
สี่หมื่น ล้านบาทนะครับทีนี้มันก็จะเห็นการเชื่อมโยงว่าอย่างน้อยๆเนี่ยบสยเขาก็มีงานของเขาอยู่
เออ ครับ อืมครับ
นะครับเขาก็ทำหน้าที่ที่จะค้ำประกันไปก็หมายความว่าถ้าก็ลึกๆก็ดีใจนิดนึงว่าอย่างน้อยๆ
อืม ครับ
ถ้าบสยเนี่ยค้ำประกันหนี้ได้ถึงหนึ่งแสนล้านบาทจริงๆเนี่ยห้าเดือนเนี่ยนะครับก็หมายความว่าเราน่าจะมีสินเชื่อ
เออ ครับ
เข้ามาใหม่ในระบบเนี่ยประมาณหนึ่งแสนล้านบาทด้วยไม่น้อยกว่าหนึ่งแสนล้านบาทเพราะบางทีเขาค้ำไม่ครบนะอาจจะค้ำส่วนต่างอาจจะค้ำนู่นค้ำนี่ไปอะไรไปนะครับแต่เราก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่า
อืม ครับ ครับ อา ครับ
เอส เอ็ม อี มันไม่ได้ประโยชน์ที่แท้จริงนะครับพี่บ๊วยครับมันอาจจะเป็นไปได้ไหมว่าถึงจริงแต่มันไปถึงรายใหญ่ครับ
เออ ครับ ครับ อืม ครับ
อย่าลืมว่า เอส เอ็ม อี ของเราเนี่ยนะครับตาม definition ที่ที่ระบุไว้เนี่ย
อืม
วงเงินเอ่อวงเงินกู้ที่แบงก์ชาติกำหนดเนี่ยห้าร้อยล้านครับ
โอ้โฮอันนี้มันเออ
ที่เขาให้ซอฟท์โลนเนี่ย
ใช่ ๆ
ห้าร้อยล้านนะครับ
คือ ครับ เออ แล้วตรงเนี้ยไม่
เอส เอ็มอี คุณห้าร้อยล้าน
ไม่ ไม่ทราบอาจารย์เห็น เห็นยังไงบ้างกับกรณีที่
ครับ
ที่ เอ่อ คุณอุตตมะ เอ่อ เตรียมที่จะผลักดันเรื่องกองทุน ห้าหมื่น ล้านอุ้ม เอส เอ็ม อีจิ๋ว
ครับ
กับการที่ให้แบงก์ชาติเนี่ยกลับไปทบทวนดูซิว่าไอ้ซอฟท์โลนเนี่ยปลดล็อกเรื่องต้องเป็นลูกค้าเก่าของแบงก์พาณิชย์
ครับ อืม
ให้ลูกหนี้รายใหม่ที่ไม่เคยเป็นลูกค้าแบงก์เนี่ยสามารถเข้าถึงแหล่งเงินนี้ได้ แล้วก็ปรับนิยามปรับเงื่อนไขลดลบดอกจันออกเนี่ยมันจะทำให้ง่ายกว่าไหมล่ะ
ครับ อืม
ผมผมมีความรู้สึกว่าการไปปรับลดเงื่อนไขในในซอฟท์โลนของแบงก์ชาติที่มีอยู่แล้วห้าหมื่นห้าแสนล้านเนี่ยมันน่าจะง่ายกว่าการที่จะมา
ใช่ครับ ครับ อืม
set up อีกห้าหมื่นล้านนะ
ถูกครับทีนี้บังเอิญบังเอิญตรงนั้นมันมันแก้ไม่ได้แล้วครับพี่บ๊วยเพราะว่า
เออมันจะ ครับ อ่าฮะ
มันไประบุวิธีการใช้อยู่ในพรก
อ่า
ครับไประบุเลยว่าเป็นแบบนี้เพราะนั้นถ้าจะแก้ต้องเข้าสภานะซึ่งผมเชื่อว่ารัฐบาลไม่ไม่เอาเข้าแล้ววันนี้
ครับ อ๋อ อ๋อ ครับนี่ไงมันก็เหมือนกับกัดกระดุมผิดแม้ตั้งแต่ต้นอีกแล้วเนี่ยไอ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 พรกให้ให้อำนาจแบงก์ชาติตรงเนี้ยอ่าไปตั้งซอฟท์โลนห้าแสนล้านอ่าฮะ
ถ้าเอาเข้า ครับ ถูกต้องครับใช่ใช่ใช่ ถูกครับครับ ใช่ครับผิดผิดเม็ดเลยครับผิดเม็ดเลยที่ไปทำแบบนี้แล้วเราก็เอ่อเขาเรียกว่าเราก็คอมเมนต์กันตั้งแต่ต้นนะครับแต่บังเอิญก็เอ่อแล้วก็แล้วก็เชื่อว่าเราก็ได้พยายามเอาส่งที่เราคอมเมนต์เนี่ยเข้าไปให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับพี่บ๊วยนะครับแต่ปรากฏว่าก็ก็ก็ทำของเขาแบบนี้ไปก็แสดงว่าเขาก็ไม่ได้
ครับ เออ ครับ ใช่ ใช่ใช่ครับ เออ
ไม่ได้เห็นเห็นปัญหาที่แท้จริงนะครับว่าทำไปแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นมาเพราะฉะนั้นไม่แปลกใจครับคุณอุตตมะก็มีการพูดครับถึงเรื่อง
ครับ อืม ครับ เออ
ถึงเรื่องเอ่อวงเงินซอฟท์โลนที่มันเข้าไม่ถึงยังอุตส่าห์พูดถึงนะครับเรื่องนี้ก็บอกว่าสำหรับเรื่องซอฟท์โลนอันเนี้ยที่มีกระแสข่าวว่าอนุมัติให้ยากนะคุณอุตตมะก็บอกว่าสินเชื่อนี้รัฐบาลต้องการออกให้เร็วแล้วก็เลยพิจารณาจากผู้มีประวัติการกู้เงินกับธนาคารก่อน
ครับ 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 เออ ครับ
ซึ่งกลุ่มนี้จะได้รับการปล่อยกู้จากธนาคารเร็ว
เออ
ส่วนที่เข้าไม่ถึงเกณฑ์นี้นะกระทรวงการคลังก็เลยตั้งกองทุนมาช่วยใหม่ครับเอาง่ายๆอย่างเงี้ยครับครับ
เนี่ยมันเหมือน มันเหมือนกัน เออนี่ไง คือตั้งขึ้นมาซ้ำซ้อนไปซ้ำซ้อนมาแล้วก็
ใช่ครับ
ไม่เคยมีการกำกับติดตามตรวจสอบประเมินผลอะไรเลยไอ้กรณีพรกสดสดร้อนๆที่เพิ่งผ่านสภาไปเนี่ยแสดงว่าการออกแบบพรกของคุณเนี่ยมันนั่งเทียนกันหรือยังไงเออ
ครับ ครับ อืม ถูกเหมือนอย่างนั้น
แล้วก็เออเหมือนนั่งเทียนเขียนกันขึ้นมานะ
ใช่ครับอย่างที่บอกฮะนั่งอยู่ในหอคอยกันนะครับ
เออ ครับ
มันไม่ใช่แค่เรื่องนี้นะครับตอนที่แจกเงิน
เออ ครับ
ห้าพัน ก็ผมก็เชื่อว่านั่งอยู่บนหอคอยแล้วก็คิดง่ายๆ
เออ ครับ
ให้มาลงทะเบียนไอ้นี่ให้ไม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 ่ให้เอาไปเขียนโปรแกรมมาเอ๊ะจะเช็คอย่างไรเอาเอาไอ้นี่ไปเช็คกับเกษตรไอ้นี่ไปเช็คกับกระทรวงศึกษา
เออ ครับ เออ ครับ
ไอ้นี่ไปเช็คกับกระทรวงพาณิชย์ไอ้นี่เช็คกับโน่นนี่ไปอะไรไปเนี่ยผมก็คิดว่าคิดง่ายๆแต่ก็ไม่ได้เอามาทดลองดูว่าพอทำจริงแล้วเนี่ยมันมีอะไรที่มัน
เออ ครับ เออ ครับ เออ
error ขึ้นมาอะไรขึ้นมาบ้างนะครับพอ launch ไปมันเลยเกิดโกลาหลอย่างนี้ครับพี่บ๊วย
ครับ อะฮะ ครับครับ
เอาง่ายๆตั้งแต่ที่ไม่ทำการบ้านเลยก็คือสามล้านคนมาได้ไงใช่ไหมครับ
เออ
ตั้งแต่แรกแล้วเราก็บอกอยู่แล้วเฮ้ยเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้สามล้านคนคุณเอาตัวเลขไหนมาฝันเหรอไม่ทำการบ้านเลยอะไรเงี้ยครับ
<laughs> กลายเป็น เออ ครับ เออ แล้วก็ยัง ยังตากหน้านั่งอยู่ในตำแหน่งกันอยู่ได้ ผมก็ไม่เข้าใจ เออ ถ้าเป็นผมเนี่ยผมรีบรีบโยนผ้าบ๊ายบาย
ครับ ถูก จริงๆ
เอาปี๊บคลุมหัวแล้วกลับบ้านแล้ว
ถูกครับ
ผมไม่เก็บของกลับบ้านแล้วผมไม่เอาด้วยแล้ว
ครับ
ผม
จริงนะครับฮะ
มันเป็นการผิดพลาดที่น่าอับอายขายขี้หน้าอย่างมาก
ซึ่ง ซึ่งจริงๆเนี่ยนะครับถามว่าคุณที่ออกมาพูดเยอะๆเนี่ยทาง
อะฮะ ครับ
สสคเนี่ยจริงๆไม่ใช่หน้าที่ท่านเลยนะครับ
ครับ เออ
ฮะสสคเนี่ยคือเป็นมันสมองเป็นวิชาการของ
ครับ เออ
ของกระทรวงการคลังเป็นนักวิชาการพูดง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเนี่ยไม่มี
ครับ ครับ
นักวิชาการมาปฏิบัติแบบนี้หรอกนะครับถึงปฏิบัติเขาก็ปฏิบัติไม่เป็นเพราะนักวิชาการเขาก็อยู่กับ
เออ ครับ เออ
ข้อมูลอยู่กับ
ครับ
อะไรต่างๆเนี่ยนะครับคือเขา implement ไม่เป็น
อะฮะ ครับ
พูดง่ายๆพูดภาษาเราคือมือเท้าไม่เคยเปื้อน
เออ
มือเท้าไม่เคยเปื้อนพี่บ๊วย
<laughs> ครับ
เอส เอ็มอี
เออ
มือเท้าต้องเปื้อน
เออ
อาจารย์สุรชัยนี่เป็นอาจารย์นะฮะแต่ว่าถามเรื่องเกษตรแกแกเปื้อนนะ
ครับ ใช่ เออ ใช่ๆอะฮะ
แกเปื้อนมือฉีดหมดเลย มือมือเปื้อนมือมือฉีดหมดเลยนะเพราะว่าแกทำจริงโดนแดดเผานี่ดำปีเลยไหม้ไปหมดเลยอย่างเงี้ยนะครับทำจริงรู้จริงมันถึง
ครับเออ เออ ครับ เออ
มันถึงรู้ขั้นตอนแล้วก็แก้ปัญหาได้ถูกจุดเลยครับ
ครับ อะฮะครับ
คือหมายความว่าถ้าสมมุติว่าเป็นโรงงานคนทำจริงก็จะรู้แล้วไอ้ไอ้เครื่องแบบนี้ถ้ามันสั่นแบบนี้แสดงว่ามันต้องมีน็อตอยู่ตัวนึงมันมีปัญหาขันน็อตแค่ตัวเดียวจบนะแต่ถ้าเป็นนักวิชาการโอ้ไม่ได้มันต้องส่งทีมที่ปรึกษา
ใช่ อืม ครับ ครับ โอ้โฮต้องเปิดตอน <laughs> ครับ
เข้ามาเทเข้ามาเช็คดูเนี่ยต้องจ้างที่ปรึกษาจ้างที่ปรึกษาถ้าจะให้ดีต้องมี
อะฮะ
ที โอ อาร์ นะระบุชัดเจนใครเสนอราคาต่ำสุดนู่นนี่ไปอะไรไปนะแล้วก็อาจจะต้องมีการซื้อเครื่องเพื่อที่จะมาสแกนดูนู่นนี่อะไรเงี้ยนักวิชาการก็จะคิดอย่างนี้นะแต่ถ้าเป็นนักปฏิบัติ
ครับโอ้โฮ <chuckles> อะฮะ เออ ครับ อะฮะ เออ
ไปขันน็อตสองตัวจบแล้วนะเครื่องก็รันได้เหมือนเดิมอย่างเงี้ยเป็นต้น
ครับ ใช่ๆอะฮะ
นะ ไม่ได้ดูถูกนักวิชาการเพราะนักวิชาการก็จะเขาเรียกว่าโยนแนวคิดสมัยใหม่แนวคิด
ครับ เออ ครับ อืม ครับ
อะไรที่มันทันต่อเหตุการณ์อะไรออกมานะครับแต่นักวิชาการเมื่อโยนมาแล้วต้องปล่อยให้นักปฏิบัติเอาวิชาการไป
อะฮะ ครับ
develop ไปทำอะไรต่อแต่ไม่ใช่นักวิชาการอยู่ดีแหมอยากมันมากไม่เห็นมีอะไรเลยนะกระโดดตูมลงมาเป็นไงฮะเรียบร้อย
อืม อะฮะ เออ ครับ
เรียบร้อยนะแต่เขาไปเขาอุตส่าห์ไปขอความเห็นใจให้มาอธิบายก็ไปปิดประตูใส่เขานะเขาจะเข้าก็ไม่ให้เขาเข้านะครับแล้วก็แถม
<laughs> ใช่ ๆ อะฮะ ครับอืม ใช่ๆ
หัวหน้าใหญ่ดันไปว่าเขาอีกนะว่าไอเนี่ยเป็นการเมืองแอบแฝง
อืม ครับ เออ
คนเดือดร้อนจริงคนเข้าไม่ถึง ไอ ที ระบบ ไอ ที
อะฮะ
เขามีตั้งเยอะแยะพี่ไปมองจุดเดียวดำๆจุดเดียวว่าเป็นการเมืองอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเนี่ยทัศนคติแบบนี้ครับที่ผมถึงบอกมันไม่ใช่นักปฏิบัตินะเพราะฉะนั้นถ้าเอาคนพวกนี้มายุ่งเรื่องปฏิบัติงานพังหมดนะครับพี่
ครับ อืม เออ ครับ อืม ครับ อืม ครับ
มันเป็นไปไม่ได้
เออ ใช่ๆ
ครับ